พี่มี EMP ป่ะ
มีใครยังไม่ใส่นาโนป่ะมึงลงไปวาง EMP สักคนได้ไหมขอโดนเยอะๆ
เดี๋ยวไอโจมีปะ
วางให้เรา
ผมมีนาโนซ้ำเพื่อนโดนซ้ำ
วาง
กูก็เต็ม
โดนซ้ำข้างซ้าย
เบอร์ให้เพื่อนหน่อยเบอร์ให้เพื่อนหน่อยเบอร์ให้เพื่อนหน่อย
ตายตายมันตกหมดมันตกสามคันมันตกสามคัน
ไอ้วิลลี่ปัก EMP อ่ะมัน
เอาไงสั่งเลยสั่งเลยสั่งต่อเลย
มันตกสามคันในเลเวล
เล่นในเลเวลนะ
มันเล่นเลเวลกลับไปเล่นเลเวลเลย
มันลงเยอะมันลงเยอะ
กลับเล่นเลเวล
ลงไม้ลงช่วยเพื่อนหน่อยทางขวา
ระวังเพื่อนตก
ทางขวาเพื่อนโดน
เอ้ยรักเพื่อน
หาศพเพื่อนในน้ำด้วยนะถ้าเพื่อนหาเยอะ
เพื่อนโดนซ้ำโหลทางขวา
ไป
มันจะลงฝั่งหลังเลเวลนะมันจะลงฝั่งหลังเลเวลวาง EMP หน่อยวาง EMP ปิดหน่อยโอชิใครวะ
ผมไม่มี
โอชิวาง EMP
กูลงไม่ได้ใครก็ได้ลงปิดหน่อย
ไม่มี
โอ้
หน้าเลเวลออกดีหน้าเลเวล
กูปักแล้ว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 
หน้าเลเวลบ้านเราหน้าเลเวล
บ้านเรา
กูปักแล้วกูปักแล้วกูปักแล้ว
หลังเลเวลป่ะ
ดันมาหน้าเลเวล
ปักกูนะ
กูปักแล้วหน้าเลเวล
วิ่งไปกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอย่าแยกอย่าแยก
เฮ้ยมึงยิงไอ้เหี้ยจอเด้
อย่าเล่นกับเพื่อน
เนี่ยมันอยู่หลังเลเวลปืนมันอะ ฟังไหนเล่นฟังไหน
หน้าเลเวลหน้าเลเวล
เออกูมาอยู่
เฮ้ย
เลเวล
ปืนมีใครรับได้ไหมปืนรับไปเผาได้ไหมหน้าเลเวล
ถือไว้
กูไอ้นินกู
ปืนอยู่ข้างทางขึ้นเลเวลมีใครรับไปเผาได้ไหม
อันนี้ใครวะไอ้สนิทไอ้สนิทใครวะ
มึงรับแม่รับ
ข้างหน้าวิ่งอยู่ทางขึ้นเลยทางขึ้นเลยรับหน่อยรับหน่อยมันแต่งขาวรับหน่อยรับหน่อย
ขาวเราขาวผม
หลังให้สี่แยกหลังใต้สะพาน
ตบมันลงน้ำได้
ไปเผาพาไปเผา
หลังเลเวลผมวางผักไว้แล้วนะ
ตายเยอะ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 
ดึงศพดิ
ตายเยอะมันตาย
เขาเสร็จดึงศพ
ใต้สะพานย้อนกลับมาดิ
สามสี่
ใจเย็นใจเย็นอย่านัวใจเย็น
ไฟอ่ะ
เฮ้ยฟังกูได้ศพ
ถือปืน
ฟัง
ฟัง
เห็นป่ะ
ได้ศพแล้วขึ้นหลังคาเอาขึ้นหลังคาเอาศพ
ขึ้นหลังคาดิเอาศพขึ้นหลังคาเอาศพขึ้นหลังคาไม่ต้องลงน้ำไม่ต้องลงน้ำ
หลังบ้านเอ้ยสามสี่บ้านเราสามสี่บ้านเรา
ขึ้นบนหลังคาใครขึ้นหลังคาเป็น
ขึ้นหลังคาได้ขึ้นเลยเร็ว
ๆทางขึ้นนะอยู่
ระวังหลัง
ใครมีศพไปขึ้นหลังคา
มันขึ้นฝั่งไหนวะพี่หลังคา
เอ้ยยังอยู่ที่เรเบลหน้าเลเบลมัน
อยู่ที่เดิมกำลังเดินกลับไปเอาศพมันไปทิ้งมาละ
โอ้ในเลเบลโอ้หน้าเลเบลมัน
แตกนาโนแตกนาโนแตกพี่เมย์
น้อย
เพื่อนตายสองนะเพื่อนตายสองนะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเลยไฮ
เห็นกูว่า
หาเพื่อนรักเพื่อนหน่อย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 หาเพื่อนหน่อย
ทำเฮียอะไรอีควาย
ข้างหน้าเยอะนะข้างหน้ามันเยอะ
ขึ้นหลังคา
ใครปากอีมีหน้าเลเวลวะ
9 9
เป็นควยอะไรไม่เป็นควยอะไรเป็นควยอะไรเป็นควยอะไรอ่ะเป็นควยอะไรอ่ะเป็นควยอะไรอ่ะเป็นควยอะไร
กูถึงแล้วไอ้สัตว์
34มันอยู่หน้าเลเวลนะอยู่หน้าเลเวลเยอะจัดเลยจับกู4คัน
สัตว์
ยิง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 ไอ้แบมไอ้แบมฆ่า
มาช่วยหน่อย
แบมฆ่ามัน
โง่ไอีควายทำควยอะไรมึงเหี้ย
มึงถือศพขึ้นหลังคามา
ผมไม่เล่นผมอย่ายิงอย่ายิง
ศพขึ้นหลังคามามึงกินแน่
นี่เพื่อนเราหมดเลยเหรอวะ
ขึ้นหลังคา
ฮัลโหลกูสองศพ
ไปแล้ว
ไม่ต้องกูรู้ศพนึงมาเก็บไป
มาจับผมสองคันนะ
ไอ้หัวแดงกดให้
ขึ้นหลังคา
ขึ้นหลังคาแบม
กูฝั่งนั้นนะปืนบนรถมันอยู่หลังเลเบลเยอะมึงมาเล่นหลังเลเบล
บ้านเราเอ้ยแบ็คลาเลนบ้านเราแบ็คลาเลนบ้านเรา
กับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนอย่าเล่นแยก
ฟัง
แยกอย่าเล่นแยกอย่าเล่นแยก
ถือศพมายิงบนหลังคา
ศพมายิงบนหลังคาได้นะ
วอเต็มวอเต็ม30เพื่อนไว้
วอเต็มวอเต็มวอเต็ม
30นะวอเต็ม30วอเต็ม30เล่นได้
บ้านลงหลังบ้านลงหลังบ้านเรา
มาชุบหลังเลเบลมาชุบเพื่อนหลังเลเบล
เล่นไปชิ้นเล่นไปชิ้นเล่นไปชิ้น
ตรงเหลือเยอะยิงหน่อยเบิ้ลหน่อย
ปากอย่างนี้เล่นอย่างควายเลย
ห่อไปไหนสัตว์ห่อไปไหนสัตว์
เหี้ยแก๊งห่อไป
เอ้ยใครถือศพเล่นมึงเอาขึ้นมาบนหลังคาดิ
คือรถคือรถปืนคือรถ
ดียิงดิเห็นป้ายตรงไอ้เนี่ย
นี้เปลี่ยนปืน
ปืนให้อย่าเพิ่งลง
ต้องลงมาช่วยยิงพีเอส
เฮ้ยมันวิ่งเข้ามาทางหลังเลเวลมันวิ่งเข้ามาทางหลังเลเวลปืน
มันชุบอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะ
ยิงเลย
ปืนห้าอยู่บนรถ
เฮ้ยธนาคารใครอ่ะธนาคารใครอยู่ข้างหลังวะ
พี่แฟนผม
มาตั้งมาตั้งมาตั้ง
ผม
อยู่กูยิงให้อยู่เพื่อน
ปืนนอกยิงไม่ได้นะเว้ยมันอยู่ข้างในกันแล้วอ่ะ
ตัวนึง
คุณเล่น
ข้างในเรเบลเป็นไงบ้างอ่ะข้างใน
พี่แฟนมันมีลองมาชนพี่เข้าไปนะพี่แฟน
คน3 4 4ศพเลย
นี่มันเปล่าวะตรงเนี่ยตรง
หลังเลเบลแดงแล้ว
ถือศพขึ้นมาข้างบนก็ได้นะพี่
โอ้โหเฮียเพื่อนตีกูตายสัตว์ที่นี่เป็นปะลูกโก้โอ้ยควาย
คุยอะไร
มาเฮ้ย
ฮัลโหลตรงศพกูชุบอยู่กูชุบพี่นินอยู่กูขออีกสองกูขออีกสอง
เฮียมอโคอีสัตว์
ฟูลโหลดฟูลโหลด
เออเออ
ไอ้ฝั่งนี้ตามมาเลยมาศพไปดิมาศพไปดิตามมาเลย
ไหวชุบทุกคนเลยน้อง
เล่นไป
เดี๋ยวกูช่วยไปแบบกูช่วยไปแบบแล้วกูช่วยแบบแล้วใจเย็นๆเพื่อนถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยถือศพถือปืนไอ้กูชุบฟูพอยเพื่อนไม่ต้องปั๊มอะไรไม่ต้องปั๊มอะไรถือศพถือศพ
มากันนั่นเลยเบล
ถือศพไปถือศพ
ไม่แพ้มันแล้วเหี้ยอีควายเอาคนมาช่วยก็ใช่ว่าจะชนะอี
ไม่ปืนใครตกรถขึ้นรถดิปืนใครตกรถอะขึ้นรถหน่อย
ใครเล่นยิงให้กู
ให้กูร้องให้กูร้องให้ไอ้เบอร์เล่นดิเบอร์
ถือศพหน่อยถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
ข้างบนลงมาเลย
500โลแดงเกิน
ซ้ำหน่อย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 มาสิ
ใคร
สามไม่ตายเม็ด
ลงน้ำไปนะ
ตัวเข้ามาเปล่า
ใจเย็นเราได้มาแล้วใจเย็นไม่ต้องรีบ
ควายทำ
แล้วปืนหารถปืน
ถือศพถือปืนถือปืนถือศพถือปืนถือศพถือปืน
อย่า
มัน
ฝั่งที่ซื้อขนนกเนี่ยพี่คนนึงอ่ะ
ฟังระวังมันมาชุบออระวังมาชุบออระวังมาชุบออกระจายหน่อยกระจายหน่อย
ถือศพกระจายดิ
เราแดกเราแดกไฟนี้เราแดก
แล้วพี่นะโฟฟ้าปัดนาโนนะ
ได้แล้วเพื่อนได้แล้วถือศพถือปืนไว้
สัตว์ไปสอนผู้หญิง
ตัวนี้ข้างเลเบลข้างเลเบลเอามาหน่อยผู้หญิงวิ่งไปหลังเลเบลแล้ว
ควายเห่า
หลังเลเบลหลังเลเบล
วิ่งมาหลังเลเบลแล้วเอามาหน่อยอย่าปล่อยนะ
หยิบกล่องซ่อมนาโน
น้ำเรียบร้อยดี
นาโนด้วยนะ
ที่กูตกน้ำไอ้เบอร์
ไหนวะผมอยู่นะ
ไหนมีตรงไหนเคลียร์อีกบ้าง
ซ่อมนาโนเอาด้วยกูนะใช่หัว
มาเจกู
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ในน้ำใช่
น้ำตัวนึงอยู่ในน้ำตัวนึงเบอร์เอาได้ปะ
ยิงให้กูยิงให้กูยิง
พี่เบอร์เดี๋ยวพี่เบอร์เล่นพี่เบอร์วิ่งไป
ตายแล้วเปล่าวะพี่
ใครมีนาโน
น้ำอยู่ในน้ำเฮ้ยมันมีนาโนนะเว้ย
ศพอยู่ข้างบนอ่ะมึงมาเอากระศพกูข้างบนคนหนึ่ง
ตายแล้วตายแล้ว
ศพข้างบนนะ
เอ้ยพี่โชเอ้ยไม่ใช่ใครวะหลังอ่ะ
ไม่มันอยู่ใน
โยนศพลงไปให้
มึงฟังกูมันอยู่ในน้ำข้างเลเบลคนนึงมันว่าอยู่ไอ้เหี้ย
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่บอสขึ้นมาพี่บอส
โลโลโลในวออย่าเพิ่งนัวดีในวอโหล
พี่แบมไปด้วยดิ
เงียบกูตก
ขอเงียบก่อนได้ไหมเงียบก่อนได้ไหมใครไม่มีนาโนเซตนาโนเลยอยู่เลเบลอะเซตไปเลย
ไม่ต้อง
ขึ้นไปเอาศพ
หามันไหนศพมีตรงไหนอีกบ้าง
ใครว่าอยู่ใต้สะพานวะ
ผู้วิ่งพี่ดิ
มันผมยิงให้ดู
พี่เลี้ยวขวาไปดิเลี้ยวขวาไปดิมันอยู่ในน้ำเนี่ย
ศพตรงไหนอีกบ้างวะ
เนี่ยในข้างน้ำเนี่ยลองไปดูดิมันตอ
แตกพี่นาโนแตกแล้วล้มอยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำศพหนึ่งนะพี่
โอ้กดตังเท้าเลยใครไม่มีตังอ่ะกดตังเท้า
พี่เม็ดหัวเขียวนะพี่เม็ดมาเอาศพหน่อยข้างหลัง
ลองเช็คน้ำหน่อย
หอบดาม
ไม่ใช่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายพี่เลฝั่งซ้าย
เซตของต้มนาโน
เขาแรงไม่เหี้ยควายคนเขาออกแก๊งมึงเขาไม่กลับมาหรอกค่ะแก๊งกาก
รถ
ลอง
ควาย
มันอยู่แถวๆมุมอ่ะอยู่แถว
ผมได้ศพผู้หญิงนะ
พี่พอส
ให้ลงไปไหว้ดูลงไปไหว้ดู
ตายแล้วตายแล้ว
ว่างผมมาจับมันเนี่ย
ซ่อมนาโนทุกคนเลย
อยู่
ซ่อมนาโนมาซ่อมนาโนดิ
ไอ้ลูกไอ
อะไรนะ
สภาแตกสามปืนมันอ่ะมาจับเนี่ย
มาเอาศพที่กูศพมึงก่อนดิ
มีมันปะ
ไหนวะเดี๋ยวไปเอง
ไอ้ไม่มีพี่โชว์ลงแล้วไม่มีพี่โชว์
ไม่มีแสดงว่ามันแคสด้วยตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ขึ้นมา
ทางออกเลเวลอ่ะขอคน
ใครไม่มีรถปะ
ไม่ผมไม่มีรถพี่
มึงซ่อมนาโน
เครื่องกากจัดไอ้เหี้ย
ไปซ่อมนาโน
พี่ปล่อยไว้จอ
ขอแบบเต็มแม็ก
พี่ปล่อยไว้จอเลยด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยววัวเหี้ยกูเอาไฟมาตีหัว
ไม่หลังจบนี่มีใครจะเอาได้ป่ะไอ้เหี้ยตัวเหลืองหน้าคุกอ่ะ
เปล่า
แต่มุมเดียวไอ้เนี่ย
บาตีหัวไอ้สัตว์
แม่ก็เหี้ยแม่ด่ากูเลย
ใหญ่ควายไอ้ใหญ่
สัตว์
สัตว์เหี้ยก่อนไอ้เหี้ยในขยะทิ้งน้องไอ้เหี้ยเก่งจริงเก่งจริงเหี้ยหนีออกแก๊งทำควยสัตว์บีม
ขยะจอ
ตอมอแป๊บนึงนะ
มาเฝ้าศพหน้าเลเบลหน่อยหมอมาเนี่ย ตรงทางลงอ่ะ
เดี๋ยวผมไม่เอาเดี๋ยวผม
เฮ้ยไอ้ดัดดัดดัดเลี้ยวพี่กันหน่อยดัดไอ้เหี้ยดัดเลี้ยวพี่กันหน่อยไอ้สัตว์
ไม่เหลือศพนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยดัดตัวเลียไอ้ควาย
ไปเรื่อย
เฮ้ยหน้าเลเบลเข้าที่หมอยาวเนี่ย
ไปด้วย
ไอ้เหี้ยดัดตัวเลีย
พี่แบมเอาถุงห่อไหมยัง
เอามาไม่บี้มีไหมไม่ยังไม่ได้เซ็ต
หนูมีเลขอะไร
ตำรวจมา
พี่ไปพาวด้วยได้ไหมอ่ะไม่มี
สองอะไรนะ
257
257
มาพา
ว่าไงพี่ของตัวเอง
อ๋ออันนี้คือห่อเหรอ
ไปซ่อมรถดิ EP หมดแล้ว
กูขอป้นอยู่ขอป้นแล้วนะ
บีหมดแล้วนะ
พร้อมยังรถใครยังไม่พร้อม
คู่นี้จบไปแล้วนะต้องเม้มหน่อยนะ
รับผมคนนึงรับผมคนนึง
สนิทมึงออกได้ป่ะสนิท
พี่แบมค่ะซ่อมรถยังปล้นเหมือนกัน
ไปสนิทมานี่ข้างหลังเนี่ย
หนูปล้นแล้วพี่แบม
ยังพร้อมยัง
เปิดรถดิ
รถใครยังไม่พร้อม
รถกูหายว่ารถ
ผู้หญิงแก๊งมึงทำอะไรบ้างวะยังเห็นวิ่ง
โหลใครยังไม่พร้อมก็พูด
มึงรีบห่อเลย
รถไม่มีรถไม่มีพากันไปพา
ห่อเลยใครรถพร้อมใครรถพร้อมห่อเลย
ช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้ว
ห่อพี่ห่อ
ไปรับเพื่อนเลยไปรับเพื่อนแล้วไปพาเอา
ไอ้บี้ไอ้บี้ห่อพี่
เพื่อนห่อไปกับเพื่อนห่อไป
ไปกับเพื่อนเลยเร็ว
ยี่กำลังงงว่ามันไม่พกโทรศัพท์เลยเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้หายวิ่งไว้
ไอ้เหี้ยเขียวไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยถนัดแต่ตีซีเกาะไหลควยเหี้ยกากสัตว์ควยกากและทำกลางไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ผมไม่มีหน้าเลเบลหน้าเลเบล
แต่พูดถึงแต่คนอื่นไอ้เหี้ยควยเหี้ยเขามีบทบาทอะไรในแก๊งมึงวะไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวๆแบบเนี้ยไอ้สัตว์
ขึ้นดิหาย